ครับ
เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ดิฉันสุภาภรณ์ คงวุฒิปัญญา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตภาษีเจริญตลิ่งชันสี่แขวง กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานคะ ดิฉันขออภิปรายแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.โดยมี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วกับคณะเป็นผู้เสนอ และรองศาสตราจารย์อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรกับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 64,000 กว่าชื่อเป็นผู้เสนอรวมทั้งสิ้น 4 ฉบับ แต่ด้วยเวลาจำกัดดิฉันจะขออภิปรายเฉพาะในส่วนของหมวดที่ 3 ในส่วนของสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย ท่านประธานคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ในมาตรา 5 ได้บัญญัติไว้ว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมาย กฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติหรือการกระทำนั้น เป็นอันใช้บังคับไม่ได้ บทบัญญัตินี้ได้ถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้ทุกคนทุกหน่วยงานทุกองค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้รับรู้รับทราบเข้าใจตรงกัน ถือเป็นแม่บทค่ะ ในการนำไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการในเรื่องต่างๆ เพื่อความสงบสุขของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลัก โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร ไทยพ.ศ. 2560 นี้ ได้บังคับใช้มาระยะหนึ่งแล้ว แต่บทบัญญัติหลายมาตราที่เกี่ยวกับเรื่องสิทธิและเสรีภาพ ของปวงชนชาวไทยหลายเรื่อง ยังขาดความชัดเจนไม่ครอบคลุมถึงสิทธิบางประการของบุคคล และได้ประสบว่ายังมีความบกพร่องไม่สมบูรณ์ต่อการปฏิบัติ และยังเป็นที่ถกเถียงถึงในเรื่องการตีความเพื่อบังคับใช้กฎหมาย ในมาตรา 29 รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ในวรรคที่ 2 และว่าในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และก่อนมีคำพิพากษาถึงที่สุด แสดงว่าบุคคลใดได้กระทำความผิดจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้น เสมือนเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้ บทบัญญัตินี้เป็นการรับรองคุ้มครองถึงสิทธิและเสรีภาพของประชาชน แต่ในทางปฏิบัติจริง ประชาชนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำความผิดที่มีโทษทางอาญายังไม่ได้รับความคุ้มครองตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงค่ะ ดิฉันขอยกตัวอย่างค่ะท่านประธาน จากการชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมาหรือในปัจจุบันก็ตามสิทธิในการได้รับการประกันตัวของผู้ชุมนุมที่มาร่วมโดยสุจริต กับถูกดำเนินคดีและถูกการคัดค้านการประกันตัวโดยการอ้างพระราชกำหนด ในสถานการณ์ฉุกเฉินมาเป็นเครื่องมือในการคุมตัวกักขังและห้ามประกันตัวซึ่งขัดกับหลักสิทธิและเสรีภาพของประชาชนตามเจตนารมณ์บัญญัติของรัฐธรรมนูญ และต่อมานะคะ ในการใช้ดุลพินิจ ในการ อนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวในมาตรา 29 ซึ่งเป็นการขัดนะคะกับมาตรา 29 ที่จะมีการแก้ไขในวรรค 5 และวรรค 6 ค่ะ คือการมีคำสั่งจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลโดยการเอาคนไปขังโดยที่ยังไม่มีการพิพากษาจากศาลว่าเป็นผู้กระทำความผิด ร่างแก้ไขมาตรา 29 วงเล็บ 5 และ 6 ของพรรคเพื่อไทยดิฉันจึงเห็นว่าเป็นเครื่องมืออย่างดีที่จะช่วยรักษาสิทธิในกระบวนการยุติธรรมของจำเลยหรือผู้ต้องหาในการได้รับอิสรภาพไม่ถูกจำกัดสิทธิโดยนำไปขังระหว่างการพิจารณาทั้งที่ไม่ได้พิสูจน์ความผิด แต่อย่างใดการเอาจำเลยไปกักขังทั้งที่ได้ขอการประกันตัวและวางหลักประกันตามกฎหมายแล้วแต่ไม่ได้รับการประกันตัวนั้นเป็นเรื่องขัดรัฐธรรมนูญและเป็นการข่มเหงจำกัดสิทธิเสรีภาพของผู้ต้องหาหรือจำเลยอย่างร้ายแรง ท่านประธานคะด้วยเหตุที่บอกนี้ยังเป็นอุปสรรคปัญหาในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ของประชาชนเนื่องจากผู้ปฏิบัติค่ะผู้ปฏิบัติยังคงยึดถือเอากฎหมายระเบียบและวิธีปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานตนเองมากกว่าที่จะคำนึงถึงบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเช่นการปล่อยตัวชั่วคราวการประกันตัวของผู้ต้องหาหรือจำเลยผู้ที่มีอำนาจมักจะ ให้ความสำคัญกับหลักทรัพย์หรือหลักประกันไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือตัวบุคคลหรือในหน้าผู้เป็นประกันผู้ที่ เป็นผู้ต้องหาจะใช้หลักทรัพย์ประกันตัวนั้นนะคะจะสามารถใช้หลักทรัพย์ประกันตัวเพียงในชั้นของพนักงานสอบสวนและในชั้นของอัยการเท่านั้นแต่เมื่ออัยการส่งผู้ต้องหาไปฟ้องในศาลแล้วผู้ต้องหาหรือจำเลยนั้น จะต้องหาหลักทรัพย์ใหม่ มาประกอบการยื่นคำร้องการขอปล่อยตัวชั่วคราว นะจากเหตุนี้นะคะดิฉันจึง มองเห็นว่าการที่ผู้ต้องหานั้นนะคะจะต้องหาหลักทรัพย์มาเพิ่มเติมใหม่ในชั้นที่จะต้องดำเนินคดีสูงไปนั้นทำให้การคุ้มครองในส่วนนี้โดยเฉพาะผู้ต้องหาหรือจำเลยที่มีฐานะความเป็นอยู่และสภาพของครอบครัวที่ไม่เอื้ออำนวยนี้นะคะก็จะมีความลำบากยกตัวอย่างนะคะอย่างใน สถานการณ์ความเป็นจริงมีผู้ต้องหาจำนวนมากค่ะที่ไม่สามารถจะหาหลักทรัพย์มาประกันและต้องติดคุกติดตารางท่านประธานคะด้วยเหตุที่ฉันกล่าวมาทั้งหมดนี้ดิฉันจึงอยากให้ท่านสมาชิกสภารัฐสภาทุกท่านในที่นี้ค่ะได้มีโอกาสที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติได้เล็งเห็นค่ะประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและความสงบสุขของบ้านเมืองในอนาคตด้วยการลงมติสนับสนุนการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.ด้วยความเคารพขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ